จริงๆแล้ว3บาทเนี่ยท่านกำลังพยายามจะให้คนสร้างเพื่อ นึกถึงว่า ท่านมาตั้งแต่บาทธรรมดาบาทดำอะบาทเป็นพระ
พระทั่วไป
ธรรมดา บาทที่2เนี่ยเป็นพระที่ท่านได้เหมือนถูกแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสนะหรือต้องไปดูแลหลายวัดนะณตอนนั้น
อื ม
แล้วก็บาทที่3ก็คือบาทสังฆราช
เป็นสมเด็จเป็นสมเด็จ
สมเด็จ
สิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้อาจจะดูไร้สาระในสายตาของใครหลายคน บางคนอาจจะคิดว่าเรากำลังจะพูดถึงเรื่องที่เหนือความจริง หรือเป็นเพียงจินตนาการ ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้ไม่เหมาะกับคุณ โปรดปิดไปในตอนนี้ อย่าลืมว่าสิ่งที่เราคุยกับคุณในวันนี้ คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อในทันที ฟังอย่างมีสติ คิด วิเคราะห์ และสุดท้าย คุณนั่นแหละที่จะเป็นคนตัดสินว่า ความจริงมันอยู่ตรงไหน
สวัสดีครับทุกคนนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับพลังพระวันนี้ก็เป็นคลิปที่ 98 แล้วเนี่ยเราจะยิงยาวให้ถึง 100 คลิปกันนะครับ จริงๆเนี่ย พระ ของสมเด็จโตที่ผมคล้องอยู่ในคอผมเนี่ย เป็นพิมพ์ที่เป็นหน้าท่านนะไม่ได้เป็นพิมพ์ พระสมเด็จ
อืมไม่ได้เป็นอ่าค่ะ
ใช่แล้วก็เป็นพระที่ผมเช่ามาจากวัดระฆังยุคหลังด้วยเพราะส่วนตัวเนี่ยคือผมศรัทธาสมเด็จโตผมก็คือ มีพิมพ์ของท่านอยู่แต่อย่างหนึ่งก็คือ ยังคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยพิมพ์ที่เป็นหน้าสมเด็จโตท่านเนี่ย ทันยุคของท่านมีจริงหรือเปล่าหรือว่าในยุคของท่านเนี่ยจะทำเป็นภาพพระพุทธเจ้าซะมากกว่า วันนี้ก็มีภาพพระที่เป็นสมเด็จโตนะมีทั้งแบบที่มี3บาทอยู่ด้านหน้ามีทั้งแบบที่มีตาลปัตรอยู่ด้านหลังมีทั้งแบบมี เบญจภาคีมีทั้งแบบที่เป็นตะกรุดคือมีหลายแบบมาก
อือฮึ
ก็ ผมไม่สามารถที่จะไขความลับตรงนี้ได้ ก็คงต้องให้
จะมี
แจมมี่แต่ก่อนที่จะไปที่แจมมี่เจนเห็นพวกนี้แล้วเจนรู้สึกยังไงบ้าง
จะมี
คือจริงๆอ่ะเห็นตั้งแต่ตอนเดินเข้ามาเนอะเจนรู้สึกคือไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นเลยทั้งที่
อืม เนาะแปลก
ก็อาจารย์ก็เอาพระตั้งมากมายมาให้ได้ดูได้ชมอะไรเงี้ยแต่ก็ รู้สึกว้าวแปลกดีไม่เคยเห็นค่ะ
พอเห็นแล้วก็ มีแปลกๆมาอีกแล้วเหรออะไรเงี้ย
คือจริงๆอันนี้มันมีตำรามีพูดถึงพระที่เป็นพิมพ์พวกนี้อยู่บ้างเหมือนกัน
ค่ะ
อือฮึ
เพียงแต่ว่าคือพระเยอะมากเลยไม่มีโอกาสได้เอาพระพวกนี้ออกมาทำคลิป ตอนนี้ แจมมี่อ่ะเรียงพระตามระดับของพุทธคุณไว้ละ แต่ว่าเจนอ่ะ รู้ไหมว่าทำไมองค์แรกเนี่ยแจมมี่ถึงให้จี๊ดสุด
ไม่รู้ค่ะ
ให้ถ่ายดูจากภาพพระอะไรจริงๆก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์3บาทใช่ไหม นี่เธอเอาไปทีละองค์ก็ได้นี่เธอต้องยกไปทั้งถาดเลยเหรอ
สีเหรอคะ
มันมีอะไรมากกว่านั้นอีกนิดนึง
ข้างหลังมีอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่
เฉลยเถอะค่ะ
หยิบขึ้นมาลองสัมผัสดูว่าองค์แรกต่างกับองค์อื่นยังไง จริงๆเราเคยทำเรื่องของพระเนื้อนี้ไปแล้วนานมากแล้วล่ะ
อุ้ยทำไมมีแบบ ชันหมากเหรอคะ
ใช่
อืม
และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมองค์นี้ถึงเป็นองค์ที่จี๊ดที่สุดใช่ไหมครับ
อือฮึ
โอเคเราสังเกตว่าเนื้อชานหมากเนี่ย พุทธคุณจี๊ดสุดต่อมาก็คือเนื้อผงพุทธคุณเนื้อนู่นนี่นั่น
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้ก็เป็นเนื้อผงพุทธคุณเหมือนกันแต่ตอกหมุดด้วย แล้วทำไมถึงระดับพุทธคุณถึงน้อยกว่า ไม่มีหมุดล่ะครับ
ต้องบอกว่ามาทำทีหลังแล้วดีกว่าค่ะใช่
มาตอกหมุดทีหลัง
ต้องบอกว่าเหมือนมวลสารเหล่านี้มาถูกสร้างทีหลังในช่วงของ สมเด็จพุทธจารย์โตท่านเริ่มจะแบบ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตาย
ต้องบอกว่าเนี่ยสี่องค์เนี้ยใช้คำนี้แล้วกันอ่ะ สี่องค์เนี้ยจะอยู่ในระดับนี้
โอเค
อ่ะอันนั้นไฮอันนี้รู้เลยแล้วกันแต่ไม่ได้แบบต่ำสุดนะเป็นแค่
งั้น
drop ลงมาเท่านั้นเองค่ะ
คือแรงแหละแต่ว่าแค่คนนี้เขาแรงกว่า
ใช่คือฝั่งนี้เขาแรงกว่าชั้นบนเขาแรงกว่าชั้นล่างก็ drop ลงมา
จากข้างบนเนี่ยนะมันมีอยู่3พิมพ์ด้วยกันพิมพ์หนึ่งจะเป็น ภาพที่เป็นบาท3บาทอยู่ด้านหน้า
ค่ะ
อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นภาพของ ขรัวโตมีคำว่าขรัวโตอยู่ด้านล่างแล้วก็มีตาลปัตรอยู่ซ้ายขวาอีกพิมพ์หนึ่งเป็นแบบพิมพ์แบบนั่งสมาธิถ้าดูนะจะมีอยู่3แบบด้วยกันทำพร้อมกันไหมหรือว่าทำก่อนหลังยังไง
ทำพร้อมกันไหมทำคนละช่วงค่ะ จริงๆแล้ว3 บาทเนี่ยท่านกำลังพยายามจะให้คนสร้างเพื่อ นึกถึงว่า ท่านมาตั้งแต่บาทธรรมดาบาทดำอะบาทเป็นพระ
พระทั่วไป
ธรรมดา บาทที่สองเนี่ยเป็นพระที่ท่านได้เหมือนถูกแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสนะหรือต้องไปดูแลหลายวัดนะณตอนนั้น
อืม
แล้วก็บาทที่สามก็คือบาทสังฆราช
เป็นสมเด็จเป็นสมเด็จ
สมเด็จ
ก็คือเป็นพระทั่วไปเป็นเจ้าอาวาสวัดแล้วก็ไปขึ้นเป็นระดับสมเด็จ
สมเด็จเออใช่
เขาก็เลยเป็นพระ3บาท
ใช่
ก็จริงอ่ะเพราะว่าพอขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาสก็จะอาจจะมีบาทที่ไฮโซขึ้นพอเป็นสมเด็จก็จะเป็น
ใช่ค่ะต่างกันใช่
บาทที่ไฮโซเข้าไปอีก
ใช่
โอเคแล้วที่เป็นตาลปัตรแล้วมีคำว่า สมเด็จโต
ตอนนั้นเขาแทนทำอัตลักษณ์แทนตรงที่ท่านขึ้นเป็นสมเด็จ
ครับผม
ใช่
อ๋อก็คือ
เก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็แจกจ่ายด้วย
อ๋อเป็นพิธีที่ท่านได้ขึ้นเป็นแล้วอีกพิมพ์หนึ่ง
เป็นพิมพ์ สวดพระปิฎกอะค่ะ
อืม
ขึ้นแท่นเทศอะ
อืม
มันจะมี ตอนที่ท่านต้องเปิดใบลานนั่งเทศหรือนั่งสวดอะไรสักอย่างหนึ่งอะ หรือสวดปัดอุบาทอะไรบางอย่างนะตอนนั้นใช่ค่ะ
อ่ะ อันนี้คือการ สวดให้กับคนทั่วไปฟังหรือสวดให้พระฟังด้วยกัน
พระค่ะ
สวดให้พระฟัง
มีหลายรูป
ท่านสวดเร็วมากไหม
ไม่ได้สวดเร็วมากแต่รู้ว่าสวด
สวดท่านไม่ได้สวดเร็วมาก
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ แล้วมีพระเยอะเลยใช่ไหม
อืม เยอะค่ะ
เจนรู้ไหมเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าเท่าที่ผมเข้าใจนะเรียกว่าสวดปาฏิโมกข์ไหม
เหมือนปั่นปาฏิโมกข์แต่ว่าต้องใช้ใบลานยาวๆในการจับสวดอย่างนี้
อ่า คือพระที่จะสวดปาฏิโมกข์ได้จะต้องเป็นพระที่แบบสุดยอดระดับ
ระดับสูงอ่ะเออ
อ่าฮะ
อืม
แต่ว่าเขายาวอ่ะนานมากด้วยพระบางรูปนั่งหลับก็มีอันนี้คือที่เห็นในจริง
อืม ก็จะเป็นวันที่ในหนึ่งเดือนนะพระจะรวมตัวกันแล้วก็จะสวด
พระปาฏิโมกข์
ศีล227ข้อให้ฟังตอนนั้นผมไปบวชที่อินเดียแล้วก็มีสวดปาฏิโมกข์โอ้โหคือแบบมันเป็นบรรยากาศที่แบบโอ้โหเธอแบบประมาณสัก3 ทุ่ม เย็นเย็นมืดมืดๆอยู่ในอุโบสถใช่ไหมแล้วก็คือข้างในก็จะมีพระ ทุกรูปเลยตั้งแต่สักใหญ่ๆมาจนถึงเราสักผู้น้อยอยู่ในห้องที่เป็นพระหมดเลยอ่ะแล้วก็มาอยู่รวมตัวกันแล้วก็จะมีพระอยู่รูปหนึ่งแล้วก็สวดปาฏิโมกข์อ่ะ
อือฮึ อืม
คือแบบสวดเร็วมาก
โอวาปาฏิโมกข์อะเนาะอืม
227ข้ออ่ะ คือสวดจบภายในประมาณสัก30นาทีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่า
อืม
คือเธอต้องอยู่ในมุมมันนะคือแบบจะเข้าใจเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบ สุดยอดมาก
ก็คือแบบหลุดไม่ได้เลยสติหลุดไม่ได้เลย
อืม
คือไม่รู้สิคือผมรู้สึกว่าพระรูปนั้นที่มาพูดอะมาสวดเนี่ยทำให้ผมเห็นถึงพลังเห็นถึง
อืมข้างใน
ใช
ศีลข่องพระจริงๆอืม
รูปเดียวอ่ะสวดรูปเดียวแต่เสียงดังอยู่ใน
อืมกังวาน
กังวาน
ตปริยันโตโสจตัสสะภิกขุโนปดาตัพโพอยันเตภิกขุปัตโตยาวเขตนายธาเรตโพติอยังตถาสามีจิ ยานิโคปนตานิกิลานานังภิกขุนังปฏิสายังอิยานิเพสัจจานิสยทิดังสปินวนีตังเตลังปทุมหานิตังตานิปฏิกิเหตวาสตาหะปรมังสนิธิการกังปริภุญจิตปานิตังอติกาเมโตนิสกิยังปาจิติยัง
ใช่แล้วก็มี
อ๋อไม่ก็คือท่านสวดองค์เดียวแล้วก็ทุกคนฟังเหรอคะ
ใช
ชาย่ 227ข้อเธอจะไปพูดยังไง
นึกว่าแบบมีคนตามด้วยเลยแบบว่า
ไม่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 
เออ
แบบเออเราต้องมีสติในการท่องตามด้วยอะไรเงี้ยคน โอ้
ต้องลอง
Amazing นะ
ไป search ในอินเทอร์เน็ตลองฟังดูแต่ว่า ความรู้สึกมันจะถ้าเกิดเธออยู่ใน ภาพนั้นนะเธอเป็นพระเธอนั่งแล้วก็อยู่รวมกันทั้งพระผู้ใหญ่พระเด็กรวมกันแล้วก็ทุกคนมาโฟกัสตอนที่พระรูปเนี้ยที่สวดปาฏิโมกข์เนี่ย
สวด
อืม
สุดยอดมาก
ใช่
โอเคเดี๋ยวมาเริ่มมาไกลนะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นพระอาจจะเป็นสวดปาฏิโมกข์หรือเปล่าว่ามีบทสวดด้วยใช่ไหมครับ
คาดว่าเป็นอย่างนั้นค่ะ
แล้วก็มีในเรื่องของการที่ท่านได้ขึ้นมานะแล้วก็อีกอันนึงก็คือ3บาท
ใช่
สร้างในช่วงเวลาใกล้เคียงกันไหม
3 บาทสร้างช่วงใกล้เคียงกันไหมเหมือนอันเนี้ยสร้างก่อนแล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็มาเป็น
3บาทสร้างก่อน เป็นรุ่นที่มีตาลปัตร
ใช่ค่ะ
แล้วก็รุ่นปาฏิโมกข์ทำทีหลัง
ใช่ค่ะรุ่นปฏิโมกข์ทำทีหลัง
ความน่าสนใจคืออะไรเจน พระพวกนี้เป็นพิมพ์ชาวบ้าน ไม่ได้เป็นพิมพ์หลวงพิมพ์วัง
หรูไม่ได้มีหรูไม่ได้ดูหรูหราอะไรแต่แบบ
อืม
นี่รู้สึกว่าจากที่แจมมี่พูดอะ ทุกรายละเอียด แบบเต็มไปด้วยประวัติของท่าน
อืม
เลย
อืมท่านทำส่วนใหญ่มักจะเป็น story ของท่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ท่านทำของท่านมันเป็นพระที่ท่านทำ เพื่อแจกจ่ายคนที่ศรัทธาในตัวท่าน
ใช่ค่ะใช่
เป็น ช่างชาวบ้านที่อยู่กับท่านแล้วก็เอาประวัติของท่านสมัยเราก็คงมีการถ่ายรูปแล้วก็ แจกกันใช่ไหมแต่นี่คือยุคของท่านก็ฉันทำอันนี้มาแล้วก็แจกคนเพราะอย่างที่จามี่บอกว่ามีในเรื่องของขึ้นตำแหน่งใหม่ก็มีการทำมีช่วงเวลาเพราะฉะนั้นผมส่วนตัวนะผมเป็นคนที่ชอบพระสายอินดี้แล้วก็
ใช่ค่ะ อ่าฮะ
หายากมากที่จะเห็นเป็น องค์ท่าน
อือฮึ
นะครับองค์นี้ เป็นชานหมากแต่ว่าก็จะไม่เหมือนกับชานหมากที่เราเคยเอามาคราวที่แล้ว
ใช่ อ๋อไม่ไม่ทั้งหมดอันนั้นมันเป็นเนื้อชันหมากเลย
นั่นคือเพียวๆชานหมากเลย
ใช่ใช่แต่อันนี้ก็คือมีเนื้อของพวก ผงว่านผงปัทมังต่างๆแล้วก็มาเป็นผสมเนื้อชานหมากเข้าไปอีกทีหนึ่งคือผงชานหมากที่ท่านเอาไปตากจนแห้งแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาเป็นมวลสารผสม
คือท่านอาจจะเคี้ยวไม่ทันแล้วคือกว่าที่ท่านจะขึ้นมาเป็นสมเด็จก็อายุระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นท่านก็อาจจะ
ใช่ใช่
แบ่งมาในแบบนี้
อ่าฮะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในมวลสารทั่วไปของท่าน
ใช่ค่ะ
1 2 3 4 5 6 องค์แรกจี๊ดสุด
ใช่ค่ะ
และองค์ที่2 3 4 5นี่จี๊ดในระดับเดียวกันไหม
คือจริงๆแถวเนี้ยทั้งหมดจี๊ดเลยจี๊ดหมดเลย
ระดับ
A บวกค่ะ
A บวกหรือบวกบวก
บวกบวกได้เลยใช่จะมีให้บวกบวกเลย
ถ้าเทียบกับพระสมเด็จที่แช่น้ำมนต์กับแบบนี้
ไม่ต่างกันเลยค่ะก็คือก็แรงเหมือนกันเลย ใช่
ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในน้ำมนต์
อืมไม่ได้อยู่ในน้ำมนต์แต่มันไม่ใช่ว่าจะไม่แรงอ่ะคือเขาแรงเหมือนกัน
เพราะเป็นพระที่ท่านรักอันนี้
ใช่ท่านทำมาเป็นเนื้อเรื่องของชีวิตของท่าน
ครับผมคือบางคนที่แบบชอบแบบพระพุทธพาณิชย์ใช่ไหมแบบว่าต้องเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์นู่นนี่นั่น
อืม
ก็จะมีราคาสูง ถ้าเป็นเซียนพระเห็นเขาก็จะบอกอะไรพระแบบนี้
อืม
แต่ถ้าเกิดมองในเรื่องของพุทธประวัติของสมเด็จโตท่านเองหรือว่าความที่ท่านรักและท่านทำเพื่อจะแจกจ่ายเนี่ย
อือฮึ
อันนี้คือเรื่องของพุทธคุณ
ใช่ค่ะถูกต้อง
ก็จะชอบอีกแบบหนึ่งนะครับ
ใช่เพราะว่านี่ก็แขวนก็เน้นไปเกี่ยวกับในเรื่องของเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองอยู่แล้วใครที่ได้ไปก็คือปาฏิหาริย์มักจะเกิดกับผู้ที่เลื่อมใสและศรัทธาค่ะ
โอเค6องค์นี้ทำก่อน2องค์นี้ก็เป็นพิมพ์เดียวกันแต่มีการตอกตะกรุด
ใช่ค่ะมาตอกทีหลังแล้วก็มาพิมพ์รุ่นพวกนี้ทีหลังอีกทีหนึ่ง
2องค์นี้ทันไหมครับหรือไม่ทัน
ต้องบอกว่าเป็นปลายท่านแหละก็คือเหมือนที่บอกว่าตอนที่ทำมากันน่ะก็คือตอนท่านได้แค่จับสายสิญจน์แล้วก็
ไป เท่านั้นเอง
เหมือนสวดให้นิดหน่อยเองอะไรเงี้ย
ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีพิมพ์พวกนี้ก็อาจจะเป็นมวลสารท่านเป็นปะ
เป็นมวลสารท่านค่ะ
เป็นมวลสารท่านเป็น
ใช่ ท่านน่ะเป็นคนให้มวลสารเอาไปทำแต่แค่แบบเหมือนตอนที่มาพุทธาภิเษกอาจจะไม่ได้นั่งปกนั่งเคร่งเหมือน องค์ก่อนๆแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
2องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ช่างวัง
ใช่ค่ะเป็นช่างวังทำหมด
แต่พูดถึงเรื่องของความจี๊ดเนี่ยก็สู้แบบอินดี้ไม่ได้
ให้ ใช่ คลาสสิกไม่ได้ช่างชาวบ้านไม่ได้
เห็นไหมบางทีคุณมองแบบไหนใช่ไหมบางทีพระอาจจะพุทธศิลป์ไม่สวย
ใช่ค่ะใช่
แต่พุทธคุณเปี่ยมล้น
ใช่
บางองค์พุทธศิลป์สวยมันก็อีกแบบหนึ่งกันไป
ใช่ค่ะ
ก็ขอบคุณจามี่เพราะทำให้ผมรู้สึกว่าพระพวกนี้ก็มีองค์ที่ทันท่านอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่ามีคนได้ไปเนี่ยท่านอยากจะให้เอาไปไว้อยู่ในห้องพระให้เอาไปปล่อยต่อหรือต้องการ
เอาไป ถามว่าเอาไปทำอะไรเนาะมันสุดแท้แต่ผู้ที่เอาไปครอบครองดีกว่าเพราะว่าจะมี่เชื่อว่าส่วนใหญ่ที่พระได้กลับไป อยู่กับคนนั้นน่ะก็คือเหมือนเขาเคยเป็นของคนนั้นมาแล้วก็ต้องวนกลับไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใช่
ก็คือ ถ้าเป็นไปได้คือไม่ได้อยากจะให้ไปแค่แบบเอาไปปล่อยต่อหรือแค่แบบอยู่แค่ห้องพระแค่นั้นนะแต่ว่าอยากให้รับรู้ว่าคุณได้ของดีมา
ค่ะ
เป็นแรงศรัทธาให้คุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณจะส่งมอบให้คนอื่นต่อไปเนี่ยก็อยากให้รู้ว่าอันเนี้ยสมเด็จท่านน่ะ มีความสุขเวลาที่ท่านทำแล้วก็แจกจ่าย
ใช่แล้วก็ตั้งใจทำ
จะไม่มีอะไรจะเสริมเกี่ยวกับพวกนี้ไหมครับ
ก็อย่างที่บอกค่ะให้บูชาอย่างมีสติแล้วก็ คิดไตร่ตรองทุกครั้งต่อให้เหมือนแขวนสมเด็จท่านก็ให้เสมือนว่าท่านน่ะเป็นผู้ชี้นำแนวคิดหรือแนวทางการใช้ชีวิตให้เราเสมอค่ะ
ครับผมเจนจะเพิ่มอะไรไหม
จริงๆ คือคิด ตั้งแต่แรกอ่ะก็คิดแค่ว่าแบบเออ ก็คงมีไม่กี่พิมพ์แต่ว่ารู้สึกว่างอกขึ้นมาเรื่อยๆมีอะไรแปลกๆให้ได้ ศึกษาอยู่เรื่อยๆเลย
อืม
ก็ดูจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก็ไม่น่าจะหยุดลงง่าย
<laughs> ก็จริงๆอ่ะสมเด็จท่านมีเป็นพันพิมพ์นะ
<laughs>
ๆอืม
ใช่เยอะมาก
แต่ส่วนใหญ่คนก็จะไปดูว่าพิมพ์เนี่ยต้องดูว่าอย่างนี้คือแท้อะไรไม่แท้แต่
เอามาใส่หนังสือเองจริงๆแค่14-15พิมพ์ไหมว่า
ใช่แต่ว่าสิ่งที่ Make Sense พยายามจะทำต้องขอบคุณแจมมี่มากเพราะว่าเราพยายามเล่า side story ความวิริยะความอุตสาหะ
ใช่
เรื่องราว เราไม่ได้มองถึงเรื่องของว่าพุทธพาณิชย์จะเป็นยังไงแต่เรามองว่า
ใช่ค่ะ
พระองค์เนี้ยน่าเก็บเพราะอะไร
อืม
ก็อย่างที่บอกครับคุณเก็บเพราะอะไรครับพุทธศิลป์พุทธคุณพุทธพาณิชย์ หรือว่าอะไรนะครับขอบคุณแจมมี่ขอบคุณเจนขอบคุณทุกคนนะครับลากันไปก่อนครับกับจับพลังพระครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.